ออมกรณ์นภัสโดนผู้จัดจีนเทกลางงานแฟนไซน์แฟนๆแห่ติดแฮชแท็กเรียกร้องให้ต้นสังกัดออกมารับผิดชอบ เรื่องมันเกิดจากการที่ผู้จัดดีลงานเอาไว้อย่างหนึ่งแต่หน้างานไม่ได้ทำตามข้อตกลง แอบมีการไปขาย benefit เพิ่มให้กับแฟนคลับ เพราะมาปราคาทำให้งานของน้องไม่จบตามเวลาลากยาวไปจนค่ำมืด น้องต้องออกมาปลอบใจแฟนๆ ขอโทษแฟนๆ
I must say, apologize for the inconvenience.
ด้านแฟนคลับก็เอ็นดูศิลปิน รีบถ่ายภาพรีบกลับบ้างก็ยอมทิ้งบัตรไปเพราะเห็นใจออม แต่แทนที่จะจบแค่นี้กลับกลายเป็นว่ามีแฟนคลับอีกกลุ่มที่ถูกหลอกขายบัตร ไม่ได้เข้ามาในงานตั้งม็อบประท้วงพร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะที่ผู้จัดงานก็หายตัวล่องหนกันหมด ปล่อยให้น้องออมกับแม่ก้อยรับหน้าสถานการณ์อีหลักอีเหลือตามลำพัง
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
จนน้องต้องโทรขอความช่วยเหลือจากทางมสว เพราะก่อนหน้านี้ออมมีไปงานของมสว ในฐานะนิสิตกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการสื่อสาร ทางมสว จึงส่งรถมารับน้องออกจากงานไปยังที่พัก ต่อมาออมก็ได้โพสต์ X ระบุว่าตอนนี้ออมปลอดภัยแล้วขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย และเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ขณะที่บรรดาแฟนคลับทั้งเจ้าความรักและไข่เจียวออมเล็ตต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ศิลปินที่รักอย่างล้นหลาม พร้อมติดแฮชแท็กเพื่อเรียกร้องให้ช่อง 3 ต้นสังกัดของออมออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าว พร้อมปกป้องศิลปินในสังกัด โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยให้มากกว่านี้ รวมทั้งตรวจสอบผู้จัดงานในต่างประเทศให้รอบคอบ เนื่องจากครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดปัญหาลักษณะดังกล่าว ด้านชาวเน็ตหลายคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นยกตัวอย่างศิลปินเกาหลีใต้ ที่หากมีการทำผิดข้อตกลงหน้างานศิลปินจะไม่ยอมออกมาเด็ดขาด แต่เข้าใจออมเช่นกันน้องรักแฟนคลับอยากออกมาสร้างรอยยิ้มและความสุขให้ทุกคน งานนี้หากมีพี่หลิงมาด้วยก็คงจะช่วยออมรับมือได้ดีกว่านี้แน่ๆ อยู่ไทยพวกแม่ๆประคบประหงมอย่างดีเอ็นดูลูกสาวสุดๆ คงเหนื่อยมาก แม่ก้อยถนอมรอยยิ้มของลูกมา 23 ปีมาถึงวันนี้แม่ไม่สามารถช่วยลูกได้ สิ่งที่แม่ทำได้คือยืนข้างๆ และผ่านไปพร้อมกับลูก ความรักของแม่สวยงามและยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ทำได้เพียงอดทน ให พ้นวันที่โหดร้าย
ด้าน FC ก็ยังฝากทิ้งท้ายไปถึงต้นสังกัด ว่าอย่าเอาแต่รายได้ห่วงนักแสดงบ้าง ไหนจะเรื่องเดินทางที่โดนลุมที่สนามบินแต่ละครั้งอีก ครั้งที่แล้วออมก็ต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้ควรจะ save น้องให้มากกว่านี้ด้วย ใดๆก็ต้องชื่นชมในสปิริตการทำงานที่เป็นมืออาชีพของน้องออม น้องเก่งมากเลยที่อดทนและยังยิ้มได้แม้ข้างในจะไม่ไหวนับถือน้ำใจน้องเลยค่ะ